ค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ยายไม่ร้องเลยฮะ
คุณยายไม่เจ็บเลย เก่งมาก
เสร็จแล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเจ็บไหม
เจ็บไหมยายไม่รู้สึกอะไร
สบายดีเนาะ ดูหน้าตาสดใสนะ
นี่เข็มเท่าไหร่ครับที่คุณยาย
เข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่งจ้ะ
เป็นคนแรกของจังหวัดเลยนะเนี่ย
คนที่หนึ่งของจังหวัดค่ะ โมเดอร์นาเชิงรุก
คุณยาย นั่งตรงนี้หน่อยครับ เจ็บไหมคุณตาไม่รู้สึกเลย
ท่านผอคุณตามากทานยา
ยายก็เดี๋ยวกลับไปกินยาเม็ดนึงนะ
จ้าจ้า
อีก6 ชั่วโมงถ้ามีไข้ค่อยกินคนใหญ่คนแก่นี่
14 ธันวาคุณตาขานัดกันวันที่ 14 ธันวานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะของเหล่ากาชาดหรือว่าสภากาชาดเราเนี่ย นะคะ เราได้รับวัคซีนจาก เป็นวัคซีนบริจาคจาก สภากาชาดนะคะจากกาชาดกองกลางมานะคะวันนี้ของเราเนี่ยที่สำรวจแล้วสำหรับในกลุ่มนี้จะเป็นวัคซีนคนละกลุ่มกับที่ทางจัดสรรให้อบจนะคะเพราะว่าของเราเป็นวัคซีนที่เป็นวัคซีนมาจากการบริจาคและเป็นวัคซีนที่เราจะลงเชิงรุกในพื้นที่เลยสำหรับผู้เปราะบางทางสังคมนะคะผู้ป่วยติดเตียงนะคะผู้ยากไร้ผู้สูงอายุนะคะในกลุ่มนี้เราจะจับฉีดก่อนนะคะโมเดอร์นา ก็ได้รับคนละ2 เข็มนะคะก็ วันในรัฐนี้เนี่ยสภากาชาด ให้เหล่ากาชาดมาทั้งหมดเนี่ยคือ270 คน270 โดสในวันนี้นะคะแล้วก็จะนัดอีก2 เดือนข้างหน้าอีก270นะคะ ก็วันนี้เนี่ยที่นัดที่ท่านที่สามารถมาได้เนี่ยก็จะมารับที่นี่ผู้สูงอายุที่มาได้นะคะใกล้สุดเลยคือที่โพสะนี่ก็คือ2 ท่านนะคะมีคุณยายกับคุณตานะคะ แล้วก็ส่วนท่านอื่นที่มาไม่ได้ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุพวกติดเตียงติดบ้านเราจะลุยฉีดให้ถึงบ้านนะคะโดยมีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษานะคะของเหล่ากาชาดท่านจะเป็นคนฉีดเองดูแลประเมินเองเพราะว่า มันเหมือนกับเป็นวัคซีนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเราต้องดูแล ให้มันใกล้ชิดนิดนึงว่ามันจะมี side effect อะไรขนาดไหนนะคะก็ดูแลอย่างดีค่ะแล้วสำหรับวัคซีนที่ทุกคนจะได้รับในวันนี้ใน270 เข็มเนี่ย270 คนเนี่ยก็จะทางสภากาชาดจะทำประกันให้ด้วยประกันวัคซีนให้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนมั่นใจและปลอดภัยแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะคนอ่างทองว่าให้มาฉีดวัคซีนเถอะค่ะนะคะช่วยกันฉีดวัคซีนเป็นการป้องกันหมู่นะคะป้องกันหมู่เราจะได้ ทุกอย่างจะได้เดินหน้าไปด้วยกันเราจะได้ใช้ชีวิตปกติสุขสักทีนะคะเศรษฐกิจเราก็จะเดินหน้าเราทำได้ทุกอย่างถ้าเราฉีดวัคซีนครบค่ะขอบคุณค่ะ